ไปนอน โอ้โหโหโห เป็นเพลง ไปไปกลับย้าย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 กลับกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านไม่อยู่สักทีนึงแล้วก็ เลือดผมลดเลย โอเคเจสให้หมดเลยเจสเจสเจส โอเคเดี๋ยวผมจะเรียกพวกเขามาชุมนุมประชุมกันนะ ในบ้านแห่งนี้ เฮ้ยประชุมนุมกันตรงนี้ว่ะ นะทุกคน ชุมนุมประชุมเอาล่ะชุมนุมประชุมประชุมประชุม ประชุมโอเค <laughs> เหมือนอมองกุสเลยอะอมองกุสอะ ไอสองตัวนี้มีสองตัวนะฮะเพิ่มฝาแฝดมา ฝาแฝดมาเที่ยว เจอกัน โอ้ โอ้ทำไม ทำไมมันถึงได้มาที่นี่กันได้ล่ะแต่ถ้าพวกเราจัดการมันไปแล้วนะ ฉันฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นะครับพ่อ ใครพ่อแก อุ้ย ขอโทษครับ เอ่อคุณครับอ่าเอ่อคุณมาริโอครับคุณว่าว่าไงครับ ที่มันมาเพราะว่าผมตัวตัวเขียว เอ่อไม่ใช่เรานะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ฉันด้วย ขาวนายหรือเปล่า มาบ้วยฉันได้ไงล่ะฉันไม่ใช่นะ อืม ทำไมมันมีสองคนวะ แปลกๆนะ เออแปลกๆทำไมมันมีสองคน นายหรือเปล่าเจ้าฟีเวอร์เอ้ยฉันไม่ใช่ โอ้ย ต้องหาหลักฐานมาเลยมั้ง ชื่อป๊อปปี้ เดี๋ยวเราไปหาไอตัว ตัวที่มาเป็นมิตรก่อน เอ้ยมาริโอฉันกลับมาแล้วเอ้ยนั่นเสียงใครอะ ว่าไงเพื่อน โอ้โห ฉันเริ่มสงสัยจริง โอเคเจ้าขาวฉันยิงตูดนายได้เปล่า เขาขอยิงตูดนายในชีวิตจริงก็คัน คันตูด มุกเตะ นายมีตูดเปล่าเจ้าซิลเวอร์ฉันไม่มีตูด แต่ฉันเห็นว่านายใส่กางเกงลิงสีฟ้านะ เอ้ย motherfucker เออ อ๋อเป็นยอบาลาลอ แปลกนะ หรือว่านาย เจ้าเขียว เจ้าดิปซี่ ที่แต่ว่าผมจะไม่สับสนเรียกชื่อผิดนะฮะขออภัยนะฮะ ขออภัยเป็นที่นี้ด้วยนะคะ ทำไมมือนายเปื้อนเลือดจังเลยครับ คุณ บอกไม่ใช่ฉัน ไม้กางเขนข้างบนนั่นแปลก ไม้ด้วย เจ้าน้ำตาลนะ น้ำเป็นเกิน ไม่รถมันดู เบ้าตานายได้เปล่าเพื่อน อืมแปลก เฮ้ยเดี๋ยวเพลงซาวมา โอ้นั่นมัน อะไรเหรอ เจ้าเบอร์แปด โอ้เองละ ประจำบ้าน โอ้ โอ้โหโห อืมอืมอืม บอกว่าเราเหลือสามคนแล้ว หมายเลข หนึ่งกับหมายเลขสองแล้วก็หมายเลขสาม เอาเรามันไม่ทำกระจอกด้วย ตัวเองก็สู้กับตัวเองบ้างนะ เฮ้ย สู้ง่ายขนาดนี้เลย โอ้จริงดิ หุบ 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 หุบปิ้ง หุบปิ้ง โอ้ไม่นะพวกเรามันมาอีก จำบ้าน จำบ้านอีกครั้งของเรา เซตทีมามียิงใส่ต้นไม้หินอีก อย่าซุปเปอร์ไอดอล โอ้ไม่ แตก สู้กับไอ้บิ๊กเบิ้มอยู่ ไม่สนใจเพื่อนตัวเองเลยเอาขาวเจ้าขาวนะฮะ อืม ปรับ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  เออ เรายักษ์ตายแล้วขึ้นยักษ์ ไอ้เบิ้มไอ้เบิ้มไอ้เบิ้ม เออมันตัวใหญ่มากตัวใหญ่ผิดปกติ โหแดงสู้แดง สองรุมหนึ่งอ่ะโอ้โห ไหวไหมไหวไหม ขาวขาวนะเจ้าขาว ขาว วี เอส ดำโอ้โห ตอนนี้ดูมันฟ้ามากเลยนะ สีน้ำเงินน้ำเงินมันก็มี เงินก็ต้องกลายเป็นสีน้ำสิ ทุกคนรู้ไหม สีฟ้า เขาเรียกว่า light blue ก็ ก็ สีน้ำเงินอะ light blue เว้ยทุกคน เป็นเพลงเป็นเพลงเป็นเพลงเพลงนี้ไม่ได้เรื่องเลย อ่าเพลงที่คุณเคย เพลงที่ผมชอบมากนะฮะ อืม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  เรื่อยเรื่อยเรื่อย โอเคเดี๋ยวเพลงมันมาแล้วฮะจะร้องมันมาแล้ว แต่ผมเลือกเพลงถูกป่ะ Sundown, search party, sit down, search party for we. And and เฮ้ยเราทำได้แล้วโอ้โหการได้ง่ายมากเลย เราเสียเพื่อนไปมากเลยไม่ว่าจะเป็นโพ เพื่อนเราจากไปแล้วโอ้โหโพโดนสองตัวนั้นลุมตาย แล้วก็เพื่อนขาวด้วยเออเพื่อนขาว มันเดทไปแล้วเราเสียเสียเพื่อน แล้วก็แล้วก็เพื่อนมีดด้วยสองตัวนั้น ต่างคนต่างเสียเพื่อนนะฮะ เนี่ย มันรอดเพราะลูกโอ้โหแข็งแกร่งมาก เพื่อนฉันจากไปแล้ว มันดูกางเกงใน ใส่ใส่กางเกงใน สีสีฟ้า โอ้โห น่าเศร้ามาก My little friend is have died. My little friend is have died. เจ็ด My little friend is have died. เ My little friend is have die สองตัว เกิด อีกตัวหนึ่ง เกิด You fucking banana. การชุบเขาขึ้นมานะฮะ ไปที่แม่น้ำ แล้วก็ชุบเขาไปใต้ดินนะฮะ แล้วก็ สอนเขา นี่ฮะแล้วก็ขึ้นมา สอนเขามาเท่านี้ ไม่ได้เพื่อน มา จะได้เพื่อนกลับมาแบบนอนนะ What the fuck โอเคฮะเดี๋ยวเราจะลองส่งอนิมี่ไปดูนะ กูรู้นะว่ามึงเดินไม่ได้อะ What the เฮ้ย เอาจริงดิ คือ โอเคเดี๋ยวลองเปลี่ยนแนวกันดีกว่านะฮะ normal โคหรือ โคธรรมดา โคไซส์กลาง โคไซส์ใหญ่ เจ้าฟ้า normal หรือฟ้าธรรมดา กับ ฟ้าเวอร์ชั่นยีทคัสตาร์ดมั้ง เขาเหมือนดูอีทคัสตาร์ดเข้าไป แล้วจะตายแหละโดนคนใดคนหนึ่งฆ่าเขากลายเป็นปีศาจ เจ้าเขียวดิปซี่ มั้ง ดิปซี่ สัตว์ประหลาดเวอร์ชันกินเอ้ยเวอร์ชันถูกฆ่า เวอร์ชัน กินคัสตาร์ด แต่ว่าตรงนี้เนี่ย เป้า เจ้าน้ำตาลเวอร์ชันถูกฆ่ากับ เจ้าน้ำตาล เวอร์ชันกินคัสตาร์ด ประยุทธ์ ตัวเราเวอร์ชั่นตาย กับเวอร์ชั่นกินคัสตาร์ด อาวุธ เที่ยว อาหารนี่ผมจะบอกให้นะ ตัวที่ไม่มีร่าง ขอไม่บอกแต่ถ้าเกิดว่าผมได้ยินตลอด อ่ะอย่างเช่นตัวนี้นะฮะ ไม่มีตัวตอนกลายร่างนะฮะ เป็นชื่อว่าแบล็กนะฮะ เป็นเทเลทับบี้สีดำนะฮะก็ถูกฆ่าแล้วก็เป็นเป็น กับแล้วก็กินคัสตาร์ดนะกลายร่าง ต่อไป The Normal Minion หรือ Minion ธรรมดา ผมขอเรียกมันว่า Minion นะฮะ Minion เวอร์ชัน ตัวไม่รู้ Minion เวอร์ชัน วัดเกิด นะฮะ Minion เวอร์ชัน เอส ซี พี แล้วก็ ไม่ได้เกิด Minion เวอร์ชัน Big Minion and Minion Monster โอเค ม่วง normal หรือม่วงธรรมดา กับ ม่วง big หรือ พี่โตของเรา อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมตอนท้ายคลิปกันด้วยนะครับ ทุกคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าเออผมจะอัดเสียงทำไมนะครับ จะบอกอะไรให้นะฮะว่านี่คือ อี พี เก้า ใช่ไหมครับ คือผมลงคลิปผิดนะฮะมัน แตกต่างคนละตอนมากเลยนะฮะเออ อี พี ห้า กับ อี พี แปด เพื่อนเยอะกว่านี้อีกเลยนะฮะ แล้วก็คุณพ่อของเจ้าน้ำตาลนะฮะก็กลับมาอีก นะฮะใน อี พี นี้ โอเคนะครับก็ขอเอาไปเป็นหน้าที่นี้ด้วยนะครับ คลิปนะครับผม